โอเค ตามที่เราโพสต์เลยนะครับแหมรถไฟก็มานะครับ ก็อย่างที่บอกนะฮะ ผมกลับมาเมื่อวันพุธนะครับ เพราะว่าสาเหตุที่ผมกลับมาชุมแสงครั้งนี้เนี่ย ไม่ใช่ว่าผมไม่อยู่นะฮะ คือผม <coughs> คือผมมางานศพของตาผมเองนะครับ ตาผมอะที่เขาเลี้ยงมาเปรียบเสมือนพ่อคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาจากไปอย่างสงบนะครับ ไม่มีวันหวนคืนกลับมานะครับ ก็วันนี้เนี่ย ก็ถือว่าฝนก็เพิ่งหยุดไปเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นเวลาที่เราเนี่ยจะมาทำรายการ ฮาร์ทบีท ตีแผ่อีกครั้งนะครับ แต่ไม่ใช่ซีซั่นสี่นะครับ จะไม่ใช่ซีซั่นสามที่ต่อจาก อี พี นั้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อนนะครับ ผมกลับมาอยู่ชุมแสงเนี่ย เพราะว่ามางานศพตาผมเองนะครับ เขาจากไปอย่างสงบก็คือเขาเป็นโรคเบาหวาน เออ เป็นโรคเบาหวานโรคไตระยะสุดท้ายนะครับ แล้วเขาก็เพิ่งเสียชีวิตเมื่อวันพุธตอนเวลา ศูนย์ห้าจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ และวันนี้เพิ่งเผาไปเมื่อตอน สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น ที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมเลยไม่ได้ถ่ายรถไฟ โดยเฉพาะ สองหนึ่งสอง สองศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งเจ็ด ไม่ได้ถ่ายเลยนะครับ เห็นอย่างเดียวแต่ไม่ได้ถ่ายออกไปถ่ายนะครับ เพราะว่าอยู่ที่วัดบวชเป็นเณรนะครับ บวชหน้าไฟนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอก่อนจะเข้าเรื่องนะครับ บวชเณรหน้าไฟคืออะไรนะครับ ธรรมเนียมนี้เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ในสมัยยุคโบราณนะครับ ตั้ง ก็คือตั้งแต่สมัยที่ผมยังไม่เกิด คือปู่ย่าตายายเราเนี่ยเขาเชื่อว่าการบวชเนี่ยเป็นการบวชที่โดยเฉพาะผู้ชายอ่ะต้องได้บวชต้องได้บวชทุกคนนะครับนะ บางคนก็ปฏิบัติธรรมแล้วแต่นะครับ แต่ละคนมีความคิดที่ต่างกันนะครับ ธรรมเนียมนี้เกิดขึ้นเพราะว่าคุณพ่อเออคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเราเนี่ยเขาเชื่อว่าการบวชเนี่ยเป็นบุญกุศลใหญ่อย่างยิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยมีธรรมเนียมประเพณีนี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันจนถึงรุ่นของพวกเรานะครับ ซึ่งนะครับก็มีการสื่อสารต่อเรื่องราวมาเรื่อยๆนะครับนะโอเคนี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆนะครับ ว่าทำไมเวลาที่คนที่จากโลกนี้ไปแล้วทำไมต้องมีเณรมาบวชด้วยนะครับ ก็คือบวชหน้าไฟนะครับนะบวชเณรหน้าไฟนะครับนะโอเคหลายคนก็คิดถึง ฮาร์ทบีท ตีแผ่นะครับ ไม่ใช่ อี พี เอ่อไม่ใช่ซีซั่นสามนะครับจบไปแล้วและไม่ใช่ซีซั่นสี่เพราะผมมีเวลาทำไม่เยอะนะครับวันอาทิตย์ก็กลับไปกรุงเทพเหมือนเดิมวันจันทร์ก็ไปเรียนที่วิทยาลัยต่อ โอเค ก็ หมาผมเองนะครับ เจ้าประจำเลย มันชอบตามมานะครับ โอเค งั้น ระหว่างที่รอรถไฟมาเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นหกหกหกหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะเป็นขบวนอะไรไม่ทราบเนาะ เราเข้าเรื่องกันเลยนะครับ เอาเรื่องที่หนึ่งก่อนเลยนะฮะ เรื่องที่หนึ่งจะเป็นเรื่องของเทรนฮิตแต่ละอาชีพนะครับ คำคมเด่นๆ เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี TikTok นะครับ มักจะมีคำคมที่แบบว่า ยกตัวอย่างเช่น ไอ้หนุ่มที่เธออวยมัน มันอะไรอะ ไอ้หนุ่มที่เธอชอบ เราไปอะไรปล้นมันแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น โอ้โห ผมไม่รู้นะจุดเริ่มต้นมันมาได้ยังไงนะครับ แต่ตอนนี้มันกำลังฮิตมาก ไม่ว่าจะเป็นอาชีพ โอ้โห ทุกอาชีพอะ สัปเหร่อ ตำรวจ ทหาร นักบัญชี คนขับรถนู่นนี่นั่น โอ้โห สารพัด ช่างยนต์ ช่างไฟฟ้า โดนหมด นักเรียน นักศึกษา คุณลองไปหาได้เลย ไอ้หนุ่มที่เธอหล่อมันจุดๆๆอะไรก็ว่าไปนะครับ คลิปถูกใจเนี่ย เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านก็มีนะครับ อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งเนาะ เป็นเรื่องที่แบบ มันฮิตกันอะนะครับ ส่วนเรื่องที่สองเนี่ย อันนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ตอนที่ผมอยู่กรุงเทพนะฮะ ดูจากในเฟซนะครับ ก็คือไฟไหม้ที่เยาวราช ไม่รู้ชื่อซอยอะไรเหมือนกันนะครับนะ แล้วก็ก่อนที่จะเกิดไฟไหม้ที่เยาวราชนะครับ ก็เกิดเหตุไฟไหม้ที่จตุจักรนะครับ มีสัตว์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมวงู ตายกันเกือบนับร้อยนับพันนะครับ แล้วก็มีสัตว์บางตัวที่รอดตายด้วย โอ้โห แต่สัตว์บางตัวที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยนะครับ โอ้โห เป็นข่าวเศร้าอย่างมากเลยนะฮะ สำหรับคนเป็นทาสแมวทาสหมานู่นนี่นั่นสารพัด โอ้โห ต่างคอมเมนต์แสดงความเสียใจกันอย่างระนาวเลยนะครับ เรื่องนี้มันไม่ตลกนะครับนะ เรื่องที่สาม <coughs> เรื่องที่สาม อันนี้เนี่ย เป็นเรื่องของ น่าจะเป็นผู้ชายนะครับ ไปชิงทอง แล้วก็ไปฆ่าแก๊ป นะครับ เอ่อ วางแผนจากเกม หึ เดี๋ยวนะ เกมอะไรอ่ะ ถ้ามึงจะโทษเกมอ่ะ มึงโทษเกมไม่ได้ มึงบอกว่าอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ มึงบอกว่าวางแผนจากเกมนะครับ มันไม่ใช่อ่ะ กูว่ามึงวางแผนด้วยตัวเอง มึงอย่าไปอ้างว่ามึงโทษเกมนะ เพราะคนสมัยเนี้ย เวลาจะฆ่าอะไรอ่ะ บางคนอ่ะ ก็อ้างแต่เกม เกม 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 เกมพ้องดิ เกมอ่ะ มันมีไว้ให้เล่นสนุกคลายเครียด บางทีก็หัวร้อน นะ มึงอย่าไปเรียน มึงอย่าไปเลียนแบบนะเกมอ่ะเออเกมเขาออกมาให้มีความสนุกสนาน ท็อปเมนต์นะครับ งั้นก็แสดงว่าคนสมัยก่อนเวลาที่ปล้นฆ่าเขาวางแผนจากเกมกันเหรอ เดี๋ยวนะสมัยก่อนอ่ะมันไม่มีเกมเว้ย สมัยก่อนเขาวางแผนด้วยหัวความคิดของเขานะ แต่คนไทยสมัยนี้บางคนมักจะอ้างว่า มักจะอ้างว่าไงอ่ะโทษเกมเลียนแบบจากเกมกูว่าเกมอ่ะมันไม่ใช่ทุกอย่างอ่ะ นะมึงจะมาโทษเกมไม่ได้ แล้วถ้าเกมมันไม่ดีจริงอ่ะคนที่เขาผลิตเกมอ่ะเขาจะมาให้พวกเราเล่นทำไมวะเกมยิงปืนเกมงูเกมนู่นนี่นั่นอ่ะ เกมปัจจุบันมันมีเยอะแยะมากมาย ไม่งั้นอ่ะเกมมันคงไม่เกิดขึ้นหรอกแล้วเราจะเล่นอะไรถ้าไม่มีเกมอ่ะเล่นก้อนหินเหรอ เออผมถามหน่อย เออ อย่าโทษแต่เกมนะฮะท่านผู้ชม อย่าไปโทษแต่เกมนะ ผมบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรารถไฟมาก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปเรื่องที่สี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมมันโหลดมาเพื่อให้เราได้เล่น ถ้าไม่มีเกมเราก็เล่นหินดิ เออก็เหมือนกับว่าเราเข้าไปสู่ยุคหินแค่นั้นเอง นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูซิว่าขบวนอะไร หกหกหกหรือว่า เฮ้ยไม่น่าใช่หกศูนย์หกนะ หกหกหกหรือเปล่า ถ้าหกหกนี่แสดงว่าไม่ได้ถ่ายนานมากนะครับ หกศูนย์ห้า หกศูนย์หกหายไปไหนอะผมไม่รู้นะ นะครับ แหมออกมาทำรายการคนเดียวแล้วเจอแล้วเจอรถไฟอย่างนี้ก็ระแวงเหมือนกันนะ นะครับบางทีคนเดินไปเดินมา เดี๋ยวเข้าต่อเรื่องที่สี่นะฮะ บัวเลน โอ้โหหกหกหกนะฮะ เคส วาย ห้าสองสี่สาม แม่ ห่างหายไปนานเลยนะฮะบจสสามศูนย์แปดปิดท้าย อ่า ห่างหายไปนานเลยสำหรับหกหกหก นะครับ ได้ข่าวว่าบางวันก็ใช้หัวจักรเก่ามาทำด้วย นะครับโอ้โหสงสัยเคสไว้น่าจะตึงเกินนะครับพลังเหลือเฟือไงบางทีก็แบตหมดอารมณ์เหมือนแบตหมดอะและให้หัวจักรรุ่นเก่ามาทำแทนอย่างเงี้ย นะครับนะโอเค โอเคเข้าเรื่องที่สี่ต่อนะครับนะเรื่องที่สามนิดนึงนะครับ การที่คุณมาบอกว่าวางแผนจะเกมอะผมมองว่าคุณน่ะเล่นเกมเยอะเกินนะครับ คือเกมอะเล่นได้ไม่มีผิดนะแต่คือมึงอะต้องแบ่งเวลาด้วยมึงจะมาเล่นแบบเกมการปล้นนู่นนี่นั่นมันไม่ใช่ข้ออ้าง มันคือแบบ อะไรอ่ะผมพูดไม่ถูกอ่ะมันเหมือนกับเป็นข้ออ้างแหละแต่มันก็เชิงอ้างไม่อ้างอ่ะห้าสิบห้าสิบอ่ะนะครับ ถ้าเกมอ่ะผมผมพูดตรงนี้เลยนะ ถ้าบนโลกใบนี้ไม่มีเกมเลยสักเกมเดียว นะครับ เราจะเล่นยังไงอ่ะเออ เราจะเล่นก้อนหินเหรอเราจะเล่นกระโดดยางเหรอเหมือนคนเหมือนสมัยก่อนอะที่แบบว่าอะไรกระโดดยางก้อนหินดีดลูกแก้วอะเออ ถ้ามันไม่มีเกมอะเราก็เล่นแบบนั้นสิถูกไหมเอออันนี้คือเปรียบเทียบพูดให้ฟังนะครับ โอเคเรื่องที่สี่นะครับอันนี้เป็นเรื่องของรถไฟนะครับก็วันที่สิบเก้ากรกฎาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็ การรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยจะเปิดเดินรถเส้นจะเปิดเดินรถไฟจากเส้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับปลายทาง เวียงจันทร์นะครับวงเล็บคำสวัสดนะครับก็คือประเทศลาว นะครับนะก็จะเปิดวันแรกนะครับก็คือวันที่สิบเก้าและจะมีการพ่วงตู้นอนปรับอากาศด้วยก็คือชั้นสองนะครับเป็นตู้นอนสีม่วงไม่ก็ตู้ เจ อาร์ West นะครับนะโอเค เรื่องที่ห้านะครับอันนี้น่าจะเกิดขึ้นเมื่อวานเนาะตอนเที่ยงนะครับ คิว เอส วาย ห้าสองสี่เจ็ด ไปชนกับรถบรรทุกสารเคมีที่ท่าเรือแหลมฉบังนะครับโอ้โหเป็นรูเลยนะครับเรื่องนี้นะ เรื่องที่หกอันนี้เนี่ย เอ่อคล้ายๆกับเรื่องที่หนึ่งนะฮะมันฮิตแต่ว่าเรื่องนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับป่านะครับก็คืออุทยานแห่งชาติทับลานนะครับก็คือ ผมอะเดานะนะครับจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิด แฮชแท็ก เซฟทับลานก็คือ การที่ต้องปรับปรุงแนวเขต ปรับปรุงแนวเขตรอบๆนะครับ ของอุทยานแห่งชาติทับลานเดี๋ยวขอเดินไปตรงนู้นดีกว่า นะครับ รู้สึกว่าทางเนี้ยเหมือนมีคนจะมองอยู่ นะฮะไปตรงป้ายที่เราเคยถ่ายกัน อุทยานแห่งชาติทับลานเนี่ยเป็นอุทยานแห่งชาติที่ผมเนี่ยอยากจะไปเหมือนกันแต่พอมาเห็นคำว่า save ทับลานตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจหรอกว่า save ทับลานมันคืออะไร พอส่องเข้าไปดูอ๋อ มันเหมือนกับว่าเขาอะ มันเหมือนกับว่าเขาอะต้องการที่จะปรับปรุงแนวเขตอุทยานแห่งชาติทับลานก็คือน่าจะตัดต้นไม้ทิ้งนะครับอันนี้ผมเดานะฮะ ก็ ปิดข่าวเงียบเหรอนะครับทำไมข่าวไม่โผล่เลยสักช่อง นะครับ แล้วสัตว์จะอยู่ยังไงคือในอุทยานแห่งชาติทับลานเนี่ยมันมีหลายสิ่งนะครับก็คือหลายสัตว์เลยว่าจะเป็นช้างเสือนะครับแมวเอ่ออะไรอะ โหหลายตัวหลายชนิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาเนี่ยเดี๋ยวนี้ยุค เอ ไอ มัน เรากำลังเข้าสู่ยุค เอ ไอ เนาะมันก็เลยมีภาพแบบว่าน้องเสือน้อง ช้างถือป้ายแบบอย่าทำลายบ้านเรานะครับ มันก็เปรียบเสมือนบ้านเกิดเขาจริงๆนะครับ ทับลานเนี่ยนะครับ เป็นสัตว์หลายๆตัวที่อยู่รวมกันหลายชนิด นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ฟังผมให้ดีนะท่านผู้ชม อันนี้เนี่ย คนก็หากินเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสัตว์ก็หากินเหมือนกัน คนคือสัตว์ สัตว์คือคนแค่นั้นเอง นะครับ โอเค เรื่องที่เจ็ด นะครับ เซฟทับลานเนี่ย ถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมไปหาข้อมูลได้ตาม Facebook หรือว่าใน Google ก็ได้นะครับ ว่าทำไมมาเกิดแฮชแท็กนี้ ผมพูดให้ฟังเป็นคร่าวๆนะครับนะ ตอนนี้ก็ยังมีข่าวเซฟทับลานอยู่นะ เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เรื่องที่เจ็ด อันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าทำเกินไปนะครับ ผอ.โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดลพบุรีนะครับ ถูกผู้ปกครองแจ้งความนะครับ เพราะไปลวนลามเด็กเกือบ สามสิบ คน โอ้โห มึงเป็นผอ.อ่ะ มึงไปข่มขืนเด็กนักเรียนตั้งเกือบ สามสิบ คนน่ะ โอ้โห มึงแม่งประพฤติในกามมากเลย นะครับ มึงหมกมุ่นมาก ถ้ามึงมีแฟนอ่ะ มึงรักแฟนคนเดียวเหอะนะ มึงอย่าไปเอาคนที่เขาไม่เกี่ยวข้องมาด้วยเลย ผมไม่รู้นะว่าเขาทำกรรมอะไรนะนะครับ เขาถึงได้มาเป็นแบบนี้นะครับ อย่างว่าแหละคนเราอ่ะ มันไม่รู้อดีตหรอก มันรู้แค่ปัจจุบันอนาคตนะครับ เอ้ย รู้แค่วันนี้ พรุ่งนี้ เมื่อวาน อัน เอ่อ ปัจจุบันนะครับนะ อยู่กับความเป็นจริงนะครับ ผอ.อ่ะ มึงเป็น คือผมจะพูดว่าไงอ่ะ ผมจะพูดว่าไงนะ มึงเป็นผอ.แล้วอ่ะ จังไรมาก เด็กเขาไม่รู้เรื่อง เขาต้องโดนข่มขืนน่ะ และถ้าเขาท้องอ่ะ ตั้งเกือบ สามสิบ คนน่ะ มึงจะรับผิดชอบไหวไหม เออ ไอ้เหี้ย กูแช่งเลยนะ กูแช่งเลย ขอให้มันออกจากการเป็นผอ.แค่นั้น นะครับ เรื่องที่แปดนะครับ อันนี้เนี่ยผมเคยพูดไปแล้วนะครับ ที่เรื่องที่ว่า ประเทศไทยเนี่ยเหมือนจะ เอ่อ ห้องน้ำอ่ะ จะไม่แบ่งเพศแล้วก็คือ ถ้าเราเห็นตามปั๊มอ่ะ มันจะแบ่งเป็นเพศชายหญิงใช่ไหม แต่ที่ผมพูดในตอนนั้นน่ะ ก็คือจะรวมกันเลยทั้งชายหญิงนะครับ นะ ทีนี้เนี่ย ชาวเน็ต ชาวเน็ตอีกแล้ว ชาวเน็ตคือนักข่าวคือสื่อเหรอ ที่เอามาสร้างกระแสปั่นพวกกูเนี่ย นะ ถกประเด็นเรื่องนี้ครับว่าห้องน้ำไม่แบ่งเพศ ควรมีหรือไม่ในไทย ถ้าถามผมนะ ถ้าถามผมนะ มันมี มันควรมีไหม มันก็ควรที่จะมีแหละ แต่มันก็แค่ห้าสิบ อีกห้าสิบก็อีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือไม่อยากมี เพราะว่าผมมองว่า โอเคเราจะได้ไม่ต้องแบบเออเข้ารวมกันก็ได้อะ เขาไม่ได้แบบว่าไปคุมเอออะไรอะ ก็เข้าส่วนใครส่วนมันชายก็ยืนเยี่ยวไปผู้หญิงก็เข้าห้องน้ำไปนั่งฉี่แค่นั้นเอง แต่ผมเดาได้เลยนะว่าคนส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยนะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย ห้องน้ำอ่ะแบ่งเพศอ่ะอันนี้คือคนส่วนใหญ่นะห้องน้ำแบ่งเพศอ่ะดีอยู่แล้วชายหญิงเอออันนี้เข้าใจนะครับแล้วก็รวมถึง แอล บี อะไรวะ แอล จี บี ที คิว พลัส เออ สาวประเภทสองหรือว่ากระเทยอะไรน่ะนะครับนะ ก็เข้าได้หมดอ่ะมันก็ไม่ได้แปลกอะไรและชาวเน็ตมันคือใครอ่ะสื่อเหรอ สื่อนักข่าว ที่มาปั่นพวกเราอย่างนี้เหรอ ชาวเน็ตชาวเน็ตกูได้ยินมาตั้งแต่เกิดอ่ะ เออชาวเน็ตชาวเน็ตชาวเน็ตพ่อมึงดิ กูอยากรู้จังเลยว่าชาวเน็ตคือใครใครเป็นคนเริ่ม คำเนี้ยกับชาวเน็ตกูอยากรู้นะ เรื่องที่เก้านะครับอันนี้เป็นหนังไทยนะครับ เรื่องที่ผมอยากดูมากที่สุดมีอยู่สองเรื่องนะครับหนึ่งชพหนึ่งสมรภูมิคืนชีพตอนนี้ตัวอย่างปล่อยออกมาแล้วสองนาทีกว่านะครับและเรื่องที่สองคือเรื่องธี่หยดประมาณห้าสิบวินาทีนะครับนะลองไป search หาดูได้เลยนะครับและโปสเตอร์ล่าสุดของชพหนึ่งสมรภูมิคืนชีพออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทำไมผมถึงเอามาพูดเพราะว่ามันเป็นหนังไทยที่ผมอยากจะดูคือผมอ่ะไม่เคยเข้าโรงหนังเลยสักครั้งในชีวิตผมอยากจะไปกับเพื่อนก็ได้ไปดูกับเพื่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีตังค์อยู่แล้วนะครับนะมันต้องมีตังค์อยู่แล้วเพราะสมัยเนี้ยคือเงินนะครับ เงินทุกอย่างเลยนะครับอะไรอะไรก็เงินหมด นะครับการหาเงินเนี่ยมันยากนะครับกว่าจะได้มาแต่ละบาทนะนะครับ ก็หนังไทยอ่ะถามว่าผมสนับสนุนไหมสนับสนุนนะครับผมสนับสนุนหนังไทยทุกเรื่องเลยแต่มันจะมีคนกลุ่มหนึ่งนะครับย้ำคำนี้นะฮะ มันจะมีคนกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่มองว่าหนังไทยอ่ะมันห่วยแตกมันแย่ คือไอ้คนพวกเนี้ยมันไม่เปิดใจรับฟังรับชม นะ มึงอ่ะเปิดรับฟังเลยเหอะมึงจะมาอ้างว่าอ่ะชพหนึ่งสมรภูมิคืนชีพโอ้โหเป็นหนังที่ซอมบี้วิ่งเอาตัวรอดไม่มีเรื่องจะจบมึงอย่าเพิ่งทำอย่างนั้นมึงอย่าเพิ่งตัดสินนะ มึงลองเปิดใจเข้าไปดูก่อนนะชพหนึ่งสมรภูมิคืนชีพเนี่ยจะฉายเข้าลงในวันที่หนึ่งสิงหาคมก็คือเดือนหน้าส่วนเรื่องธี่หยดสองเนี่ยจะเข้าฉายในวันที่สิบตุลาคม นะครับ ก็นั่นแหละนะครับสองเรื่องนี้ที่ผมอยากดู แล้วก็มีหนังไทยโอ้โหหลายเรื่องมากนะครับ แดนสาบ หมู่บ้านโคกะโหลก อะไรอีกอะไรเดอร์ อะไรอะเอ่อ อิดออกอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะครับ แล้วก็อะไรอะพระไม้ แล้งวัดสะเกตเปรตวัดสุทัศน์โอ้โห ปีนี้เรียกได้ว่าเป็นปีของหนังไทยสยองขวัญล้วนๆเลยนะครับนะ เรื่องย่อนะครับ ผมไม่สปอยนะ อันนี้มันเป็นเรื่องย่อของจพหนึ่งสมรภูมิคืนชีพก็ เรื่องนี้เนี่ยเขาเอาจากเหตุการณ์ที่ในสงครามโลกครั้งที่สองที่ไทยเนี่ยต้องเผชิญหน้ากับญี่ปุ่น แต่เขาเอามาดัดแปลงใหม่ คือในสมัยนั้นน่ะ มันน่าจะยังไม่มีซอมบี้มั้งนะครับนะ ก็คือผีดิบนะ ก็คือเอา เอาเรื่องสงครามโลกครั้งที่สองมานะครับ ก็คืออ่ะมาสร้างเรื่องราวใหม่นะครับ ก็คือถ้าในยุคนั้นนะครับ เอ่อคนไทยอ่ะที่เป็นยุวชนทหารไทย ต้องเจอกับซอมบี้ญี่ปุ่นที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะนำพาบางสิ่งบางอย่างเข้าไปด้วย เออ โดยที่คนไทยเนี่ยนะครับ หรือว่ายุวชนทหารไทยเนี่ยก็ไม่เคยเห็นไม่เคยพบมาก่อนนะครับอ่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าดูมากในปีนี้นะครับ อันนี้คือเรื่องย่อนะครับนะ โอเค เดี๋ยวหาว่าสปอยนะครับนะ เรื่องที่สิบนะครับ อันนี้ยาวหน่อยนะครับ ยูทูบเบอร์ลาวโดยส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือใช้คนไทยเป็นเครื่องมือหากิน คนไทยไม่รู้ก็ดราม่านะครับ ใช้เทคนิคในการพูดในการพูดก็คือแบบอวดอวดอวยว่าประเทศไทยนู่นนี่นั่น แต่กับประเทศตัวเองอ่ะด้อยค่าด่าประเทศตัวเอง เราจะเห็นได้ว่าสมัยเนี้ยคนลาวอ่ะมาอยู่ในไทยเยอะมากนะครับ มาทำ YouTube มาเป็นดาว TikTok นู่นนี่นั่นสารพัด บางคนก็รักเมืองไทยชอบเมืองไทยนะ เขาไม่เคยด่าเลย แต่บางคนพอมาถึงไทยก็ด่า คือเรามองว่าประเทศลาวอ่ะเป็นเพื่อนบ้านเราก็จริงนะ เป็นเพื่อนบ้านเราก็จริง แต่อีกหน่อยผมมองว่าในอนาคตประเทศลาวกับประเทศไทยอาจจะเป็นศัตรูกัน เพราะว่าตอนเนี้ยมันเหมือนมีการด่ากันไปด่ากันมาด้วยนะครับนะ แล้วก็อะไรอ่ะ พูดเปรียบเทียบว่าไทยกับลาวแตกต่างกันยังไงนู่นนี่นั่น โอ้โห มึงเอาไปมึงเอาประเทศตัวเองให้รอดก่อนไหมเออ แล้วก็อะไรอ่ะ เพื่อให้คนไทยเข้าไปชื่นชม และวิพากษ์การเมืองลาว เขาจะไปวิพากษ์การวิพากษ์วิจารณ์การเมืองลาวทำไม คนไทยมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรที่จะเข้าไปยุ่งกับประเทศลาว เป็นประเทศเพื่อนบ้านปะ เออ ตอนนี้ก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านแหละห้าสิบห้าสิบ อีกหน่อยก็เป็นศัตรูกัน เหมือนกัมพูชา ก๊อปทุกอย่าง ไม่มีความคิดเป็นของตัวเองอ่ะ เออ ก็นั่นแหละครับนะ ก็คือแบบอะไรอ่ะ ไม่อคติด้วยนะ อะไรอ่ะปลอม เป้าหมายคือไทย ผมมองว่าเป้าหมายของคนลาวคือคนไทย คือมึงจะมาอะไรอ่ะ มึงจะมาเอาคนไทยเหรอ มึงจะมาขอโทษที่ที่พูดหยาบนะ มึงจะมาเย็ดผู้ชายในไทยเหรอครับ มึงจะมาเย็ดผู้หญิงเหรอ เออ นะ นะครับ ขอพูดหน่อยนะไม่เซ็นเซอร์นะครับ ช่องผมเวลาพูดอะไรไปจะไม่เซ็นเซอร์นะฮะ แล้วก็มีการมาถ่ายรีวิวรถไฟฟ้าที่กรุงเทพมหานครด้วยนะครับ อะไรอ่ะ ตาสว่างพูดเอายอดวิวยอดไลค์ เงินคือพระเจ้า โอ้โห กูเข้าใจนะว่าเงินคือพระเจ้าอ่ะ กูเข้าใจนะเว้ยว่าเงินคือพระเจ้าอ่ะ เออ เงินมันคือพระเจ้าจริงนะครับนะ อะไรอะไรทุกอย่างก็เงินคำนี้จริงมากเลยนะครับนะ อีกสองเรื่องสุดท้ายนะครับ แหมมีรถไฟมาข้างหลังนะครับ เรื่องที่สิบเอ็ดนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ล่าสุดเลยนะครับ ล่าสุดเลยนะครับ เรื่องที่หนึ่งเอ้ย เรื่องที่สิบเอ็ดนะครับนะ วันนี้พูดประมาณสิบสองเรื่อง ถ้าแถมเดี๋ยวพูดเองนะครับ ฝรั่งเดือดนะครับ ด่ากราดคนไทยบนรถไฟฟ้านะครับ อะไรอ่ะ ไม่ยอมหลบให้นะครับ เหยียดการศึกษาไทยอีก เรียนมาน้อยนะครับ <coughs> เสียงแตกว่าใครผิด อ่ะ ผมขอหันตรงนี้แล้วกัน เพราะว่ารถไฟมา แหมสองขบวนในคลิปเดียวไปเลยวันนี้นะครับ ก็ถ้าถามว่าใครผิด ผมมองว่าชาวต่างชาตินั่นแหละผิด เพราะว่าอะไรอ่ะ คนไทยอ่ะนะครับ คนไทยอ่ะ เวลาขึ้นรถไฟฟ้า โดยเฉพาะในกรุงเทพอ่ะ ถ้าเป็นช่วงเช้าอ่ะ มันเป็นช่วงเวลาเร่งรีบ คนเข้าไปทำงานกันนะ คนเข้าไปทำงาน เขายืนเบียดกันนะ มึงเป็นใครมาจากไหนฝรั่งคนเนี้ย มึงมาด่าไทยได้ไง แล้วมึงด่าด้วยว่าการศึกษาน้อย ตัวมึงอ่ะ ศึกษามาน้อยหรือเปล่าไอสัตว์นะ อันนี้ผมขอด่าเลยนะครับนะ มึงด่ากาดคนไทยอ่ะ เท่ากับว่ามึงด่าคนไทยทุกคนนะ ฝรั่งในดีมีไหม มี มีนะครับ ฝรั่งดีมี แต่ฝรั่งเหี้ยมีเยอะ ผมพูดแค่นี้แหละ ผมบอกแค่นี้แหละท่านผู้ชมนะ ฝรั่งดีๆที่ชอบไทยมีเยอะมากเลย แต่มันมีน้อยมากนะครับ ฝรั่งเหี้ยๆที่มาทำเหี้ยๆในเมืองไทยโคตรเยอะ อย่างเช่นข่มขืนอะไร เด็กนู่นนี่นั่นสารพัด โอ้โห แล้วก็อะไรอ่ะ เปิดโยคะ มึงไปเปิดประเทศมึง ไอ้สัตว์ <coughs> ภูเก็ตอะตบหมอ ไอ้เหี้ย มึงเป็นใครอะ มึงใหญ่มาจากไหนวะ อันนี้เดือดจริงนะครับ อันนี้เดือดจริงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมึงต้องศึกษาประเทศไทยให้ดีก่อนนะ มึงจะมาบอกว่าคนไทยไม่หลบให้ ก็มึงเป็นคนชาวต่างชาติ มึงรู้หน้าที่อยู่แล้วอะมึงรู้หน้าที่อยู่แล้วอะจะให้เขาหลบเพื่อ แล้วมึงมาด่าว่าการศึกษาไทยน้อย การศึกษาน้อย น้อยพ่อมึงดิ บางคนน่ะเขามีความรู้เยอะกว่ามึงไอ้ควาย เออ อันนี้ด่าเลยนะ นะครับ นะ เขาศึกษามาเยอะกว่ามึง มึงไม่ศึกษาไงไอ้สัตว์นะ ไอ้เหี้ย มึงด่าคนไทยเกินไปอ่ะ นะ มึงด่าเกินนะครับ ด่าแบบเหยียดเลยอ่ะนะครับ และถ้าคนไทยทำคืนบ้างนะมึงก็จะบอกว่าโอ้โหคนไทยไม่ใจดีไม่มีน้ำใจ ก็นั่นแหละสาเหตุที่พวกกูทำก็มึงเป็นแบบนี้ไง เออ บางทีอ่ะคนไทยก็ไปฆ่าฝรั่งนะท่านผู้ชม บางทีเป็นคู่รักกันอะยังฆ่ากันได้เลย ก็มึงทำตัวเหี้ยๆแบบนี้ไง เออเขาถึงฆ่ามึงอ่ะเขาถึงแบบเลิกกับมึงอ่ะ เออ ผมไม่รู้นะฝรั่งคนเนี้ยเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะนะครับ แต่การกระทำมาโคตรเหี้ยนะครับ มึงมาบอกว่าผมเดือดตรงที่ว่าอะไรรู้ไหมการศึกษามันน้อยไม่หลบให้ เอ้า มึงจะให้เขาหลบทำไมอ่ะ มึงก็เดินไปดิ ขอทางเดินหน่อยครับ sorry sorry มึงพูดไปดิ อ่ะเนี่ยเนี่ย sorry sorry แค่นั้นเอง มึงโง่ภาษาอังกฤษไปเหี้ยมึงเป็นฝรั่งอ่ะ มึงต้องเก่งภาษาอังกฤษกว่าพวกกูอยู่แล้ว เออ นะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับ เราอยู่ในยุคที่ไร้เงินสดสแกนจ่ายนะครับ ถามว่าจ่ายเงินสดยังมีอยู่ไหม มี แต่ส่วนใหญ่จะเป็นการจ่ายสแกนจากในแอปธนาคารในโทรศัพท์มือถือแล้วนะครับ ยิ่งมันมี เอ ไอ ด้วยนะครับ ยิ่งมันมี เอ ไอ ด้วยนะฮะ โอเค วันนี้ สิบสอง เรื่องพอนะครับ แล้วก็ปิดรถไฟขบวนนี้ เดี๋ยวเราจะลงคลิปแน่นอนเลยนะครับ เรื่องที่เดือดที่สุดคือเรื่องที่ สิบเอ็ด นะครับ ฝรั่งด่ากาคนไทยบนรถไฟฟ้าไม่หลบให้ การศึกษาน้อย อันเนี้ยเดือดจริงนะครับ ขออภัยในคำไม่สุภาพด้วยนะครับ ผมก็ไม่อยากจะพูดคำหยาบหรอก แต่ถ้าบางทีมันโมโหอ่ะ เออ นะครับ บางทีมันโมโหก็แบบ หืม นะ นะครับ ก็ ฮาร์ทบีทตีแผ่เนี่ย ไม่ใช่ซีซั่นสามที่ต่อจากซีซั่นสามและไม่ใช่ซีซั่นสี่ด้วยนะครับ เป็นฮาร์ทบีทตีแผ่ปกติ โอเค ขบวนแล้ว เมื่อกี้หกหก เฮ้ย หกสามเจ็ด โอ้โห ห่างหายไปนานเลยเว้ย หมายเลขอะไร ห้าสองสามห้า โห หกสามเจ็ดนะฮะวันนี้ ขออภัยกล้องเบอร์นะฮะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายหกสามเจ็ดกัน แม่รู้สึกว่ามาก่อนหกสองเก้านะฮะหกสามเจ็ดก็ นั่นแหละครับทั้งหมดสิบสองเรื่องที่เราพูดคุยกันในวันนี้ นะครับ ย้ำนะฮะว่า ไม่ใช่ ฮาร์ทบีท ตีแผ่ที่ต่อจากซีซั่นสามและไม่ใช่ซีซั่นสี่นะครับ เป็น ฮาร์ทบีท ตีแผ่ซีซั่นธรรมดา นะครับนะก็คือ ฮาร์ทบีท ตีแผ่แค่นั้นเองนะครับแล้วก็อ่ะ รถหกสามเจ็ด หกหกอะไรก็ว่าไปนะครับนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องดูสภาพอากาศด้วยนะครับนะก็ อย่างที่ผมบอกนะครับกลับมาครั้งนี้ไม่ได้กลับมาอยู่ชุมแสงนะครับกลับมางานศพตานะครับแล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยนะครับวันที่สิบสี่นะครับ เราก็จะเดินทางกลับกันจากชุมแสงไปโรงรังสิตเหมือนเดิม โดยเราจะนั่งรถเร็ว หนึ่งหนึ่งสองไปเหมือนเดิม นะครับนะ ก็ ใครที่คิดถึง ฮาร์ทบีท ตีแผ่ก็สามารถที่จะไปรับชม อี พี แบบซีซั่นหนึ่ง สอง สามได้นะครับแต่คลิปมันหลายคลิปเนาะกว่าจะเลื่อนหาก็ยาก นะครับนะเพราะฉะนั้นใครคิดถึงก็ กลับไปดู อี พี เก่าได้ซีซั่นเก่าได้นะครับซีซั่นนี้เนี่ยก็มาแค่สั้นๆนะครับไม่ได้มาอยู่ยาวเหมือนซีซั่นหนึ่ง สอง สาม นะครับนะก็มาแค่หนึ่งคลิปสองคลิปหรือว่าถ้าไม่มีคลิปสองก็คือคลิปนี้คลิปเดียวนะครับ ถ้ามีคลิปสองก็คือพรุ่งนี้นะครับนะ โอเคถ้างั้น เดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนแบตก็จะหมดนะฮะลงคลิปก่อนไป